สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ช่วง สายๆแน่แหละครับกับมาอยู่ บ้านพ่อจำครับมาอยู่หนองบัวบานเฮานี่แหละครับเพราะว่าเมื่อนี้เห็นมีพี่น้องเพิ่นมามากหน้าหลายตาครับก็เลยมาแวะเบิ่งว่า เพิ่นมาจากไสแนวสันมีกลุ่มหนึ่งเพิ่นก็มาจาก กุดจับก็มีครับมาจากบึงกาฬก็มีมาจากทางพยัคฆภูมิพิสัยเพิ่นก็มีเพิ่นว่า มาหลายที เพราะว่าเพิ่นก็มาด้วยความศรัทธานะครับเพิ่นบางคนก็เคยโชคเคยหมานบางคนก็บ่ทันโชคทันหมานก็มีครับ คุณแม่มาจากกุดจับนี่
ยังบ่ได้บ่แม่
จับบ่ทันได้จักเที่ย
งวดนี้ละงวยคักๆ
เพิ่น
เออโงยคักๆงวดนี้
รถหมู่เฮา
มาดูอยู่แต่ว่าเพิ่นไหนเที่ยวว่าซั่น
ครับผม
เออบ้านดูอยู่
เล่าว่า ก็ว่าเขาสิแม่นงวดนี้ละว่าซั่นเล่าว่าครับ
จังว่ามาดูอยู่เรายังบ่มีโอกาสได้มันยังบ่ทันถึงวางตัวแม่
ครับ
ติดตามเจ้าบ้านจุงสี
<laughs>
มันยังบ่ทันถึงวาง
บาทว่าสิ
คันงวดใด
ถึงงวดนี้เด้บาทเนี่ย
วันงวดใดคันเลขเพิ่นสิออกในใจเฮามันคิดว่าบ่ออกดอกนี่นะ
เออแมนแมนแมน
มันเปลี่ยนสั้นคือผมกับเปลี่ยนสั้นคือกัน
แมน เออแมนอยู่ดอก
โอ้ยบ่ออกหรอกเว้ยดังโพดพันละหวัดดีครับเพื่อเก่า
มันสิอันมีพร้อมกันอยู่บอกคนบัดนี้
<laughs>
เออนั่นล่ะมีความคิดว่าจังซั่นล่ะ
นี่แหละครับคือหลักการที่แน่นอนมันก็เป็นจังสั้นแหละคนเราสิด้วยพร้อมกันบ่ได้
แต่ว่างวดใดว่าโอ้ยเป็นตะออกไว้เขาเจ้าซื้อหลายไปหยอดน้ำปัญหา
ตอนนี้พ่อจำก็อยู่นี่แหละครับพี่น้องก็ได้พ่อจำแล้วก็สิยากอยู่มื้อนี้พี่น้องมาหลาย
ผมไปแล้วผู้เดียวไอ้
จะตายไปไหน
ซุ่มเพิ่นมาจากพยัคฆภูมิพิสัยพุ่นล่ะใกล้ๆชายแดนเพิ่นก็มา
บ่ได้จ้า
อาจารย์
มาแต่หัวหินก็มีมือ
เขียน
ก็ร่วงไปกินข้าว
ไว้อย่างละเอียดเลยเลขบึ้งพระจันทร์
ได้เบิ่งพี่น้องมาเพิ่นมาขอพรบารมีจากปู่ว่าซั่นเพิ่นกับพ่อจำกับพาเพิ่นเข้าไปนี่แหละครับ
บ่มีแต่โทรหาคนตะกัน
ได้ขอพรบารมีจากปู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ไปได้ ถึงเรียกน้ำที่พ่อนั่นแหละ359นั่นเมื่อวันที่12หันมันออกคลิปไปนั่น
โอ้เพิ่นได้359นำพ่อจำนี่ล่ะว่าซั่นท่านผู้ชม โอ้539เส้นดอกเนาะโอ้ยคัน359มันก็บ่ถูกแล้วเนาะ <laughs> ครับ
แสน
ส พาโชคเว้าผิดก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าตายหลาย
ครับ
บ่อยากลงคลิป
บ่ได้ถ่ายหลายดอกครับถ่ายหน่อยๆครับขอบคุณหลายๆครับ
กับ817
มาทำบุญนำ
ก็สิถ่ายนี่ก็ เห็นพ่อจำแล้วพาพี่น้องเขามาหลายก็เลยอยากเห็นรูปเห็นภาพเสร็จนี้พี่น้องเพิ่นก็อยากเห็นผู้อยู่ทางบ้านก็ได้
เที่ยวที่สองนี่ครับ
นี่แหละครับ
032
ครับณปัจจุบันนี่ครับคือวันที่21ครับ
ตัดกันเรื่องมีตัดมาตัด
ร้านไหนประจำมันมี
ความหมายอ่ะมาบอกสู้กันฟังว่า
พอจำเราไปหามีดตัดก่อนว่าสันเราว่า
เขียนไปเบิ่ง
อันพ่อจำก็ เมื่อเช้าถึงก็ไปฉีดยาก็มา
โอ้นั่นพ่อจำเราก็บ่ค่อยสบายสันเรารับแขกหลายช่วงนี้
มันบ่แม่นรับแขกหลายผู้มันให้สูบยา
โอ้ ปูสูบยาดูพอเนาะพอเนาะ
สูบยามันหากันรู้ปวด
อืม
มาเขาอยู่ในเด้อปูไว้มื้อนี้
เมื่อวานก็ว่าสิมาปูนั่น
เออ
ได้ให้ไว้
เมื่อนี้สิเป็นแต่สูบบ่เนาะปูนี่เนาะมื้อนี้
ไอ้เจ้าสูบให้นะปูไอ้บ่ได้ลูกได้หลานกาบายแน่แบบขอพรให้ลูกให้หลานแน่
บ่ อย่าเฝ้ามาอย่าเฝ้ามาสูบเมื่อวานได้บอกว่าอย่าเฝ้ามาเขาหลายว่า
อ่า
เอ็มากับควันกับไก่กับลูกหลานก็อยากเห็นได้พอ
ซั่น
<laughs> พอจำแล้วว่าโอ้ยปูมาให้สูบแต่ยาหลายจนได้ไปฉีดยาว่าซั่นเราว่าก็ได้
เขาก็ให้ลูกให้หลานกับคนก็อยากเห็นเนี่ย
ฉันมาย่ำใดปูก็อยากสูบยาย่ำนั่นว่าซั่นเราว่า
สิไปร้อนกูตายอยู่เสียแล้วไปบ้าบนให้อยู่ลูกหลานมันต้องโกงหลายโทษ
อันพวกแม่องุ่นเพิ่นถ่าอยู่พุ่นเนาะพอให้เพิ่นถ่าอยู่ดอนผู้ตาแล้วเนาะ
เออเพิ่นสิมาเฮ็ดหยัง
เอาไอ้เพิ่นกะสิมาอยากบาอยากบ่นหรือจังไดก็บ่จักดอกแต่ว่าพอกินข้าวกันค่อยลงไป
อันนี้ก็จะอันนี้ก็จะบ้าจะบน
ใส่แหวนเหลือกี่สิบบาท
ตอนนี้พ่อจำก็ทำวิธีผูกแขนให้พี่น้องครับพี่น้องมาจากกุดจับ คุณแม่เพิ่นมาจากกุดจับครับ
หกงวด
ผูกคอต่อแขนมาขอโชคขอลาภขอบุญบารมีจากปู่เฮาครับ
หกงวด แต่ปูมาบอกนี่
แม่
ปรากฏว่า
สามงวด
โอ้ย
อยากว่าอยากมาว่า
นี่แหละครับท่านผู้ชมพี่น้องเพิ่นก็กำลังผูกคอต่อแขนครับพี่น้องเพิ่นมาจากบึงกาฬครับทีมนี้ ทีมหนึ่งก็มาจากกุดจับสองแม่หนึ่งเพิ่นมาจากกุดจับว่าซั่น ทีมหนึ่งเพิ่นก็มาจากบึงกาฬ ตอนนี้พ่อจำก็กำลังผูกคอต่อแขนให้เพิ่นครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งสพระโชคก็สิไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับเพราะพี่น้องเพิ่นมาจากพยัคฆ์เพิ่นอยากไปทางนั้นครับอยากไปเบิ่งก่อนว่าซั่นครับก็ขอโทษพี่น้องหลายๆนะครับเด้อ นี่แหละครับท่านผู้ชมตอนนี้พี่น้องมาจาก มาจากพยัคฆ์ตอนนี้เพิ่นก็มากราบคารวะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ตอนนี้ก็ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วทุกอย่าง สวยงามครับ นี่แหละครับภาพณปัจจุบันนี้ครับ แต่ส พาโชคกสิ พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
ฝากมาใส่ซื้อเป็นท้องใส่
ซองมึงบ่อน้ำเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยหาจะมีตัวรับตัวดีอยู่หั่น <laughs> ผู้มีโชคเห็นรถเพิ่นว่า นี่แต่ของดีตีอยู่ในบ่อน้ำนี่ตี
นี่ขาวเพิ่นจะมาไว้เนี่ย
เอาไว้ไหนล่ะพ่อ
เนี่ยมาเทปูนเมื่อวาน
เทเสียมาไว้นี่
ถอดรองเท้า
มาบ่ทุ่ม
ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้านะลูกเด้อ
เฮ็ดงานเลย
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหอห้องใหม่ของปู่ชีปะขาวที่ วัด ศรีสว่างวงศ์ครับที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่ นี่แหละครับ ตอนนี้เพิ่นก็เทปูนเรียบร้อยครับ หอห้องก็ขึ้นเรียบร้อยครับ นี่แหละครับ หอห้องใหม่ของปู่ชีปะขาวที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ คิดว่าอีกเมื่อกี้มือเพิ่นก็สิอัญเชิญปู่ชีปะขาวมาประทับอยู่นี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับอยู่ติดกับโบสถ์ ซึ่งก็อยู่ติดกับต้นโพธิ์นี่ครับ ครับนี่แหละครับพี่น้องก็ คือสิเห็นแล้วเนาะครับเนาะปู่ชีปะขาวเฮาก็สิมาอยู่นี่ครับ
ยังอ่ะ
โอ้ลูกแท้
ลูกเดียว สร้างเต็ก โบราณบ่เนาะ
ยัง
นี่ละจ้างเพิ่นฮือ500,000
อันแม่นพ่อเพิ่นใส่ปานไหนพ่อ
ไอ้กี้เพิ่นเอาไว้ เพิ่นจะติดอยู่ข้อนี่ก็
แผ่นทองกับลงนี่แหละครับแผ่นทองกับลงพญานาคนี่หมดแหละครับ
เพิ่นอยู่ได้
ครับผม
ฝากเงินมานำมนตการอยู่
โอ้ตีครับครับ
กับเงินมาทานกับ
เก่ามาเมดแล้วมาลงนี่เมดนะครับผม นี่แหละ
คนสร้างใหม่ๆหุ่น
ครับเพิ่นก็มาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่เมดนั่นแหละเงินปูก็ได้เงินพี่น้อง เงินศรัทธาจากพี่น้องก็มาอยู่นี่เมดละ
เพิ่งหาเห็น
ฝากเงินมาทานแล้วก็ฝากเงินมาซื้อเพชรทอง
ครับผม ก็มีพี่น้องฝากมาน้ำสอพระโชคก็หลายอยู่มาให้เพิ่นนี่ก็ได้มาลงแผ่นทอง
เลี้ยงบ้านเลี้ยงเมี่ยงน้ำสางน้อยเนี่ย
วันนี้มันพอ
มาตากินนี่ก็หาไว้ไว้ไม่เงี้ย
เราได้ถือมันหน่อย
ช่วงเก้าหาเขาจะมาซองอยู่นี่เขาจะได้หลายแสนตัวมาซองบ่อน้ำ ซองลงไปเห็นเก้าหาเก้าหาว่าสันละว่า
น้องแก้มเห็นเลขยังลูก
เห็นเลขยังอีหล่ะ
ย่านตก
ว้าย
บ่เห็นเพิ่นว่าบ่เห็น
ซองหาตัวเลขในสันดอก เห็นบ่ลูกซองมึงดู เด็กน้อยซองเห็นหรอดิเลขแต่เก่า
เพิ่นเขียนไว้ใส่ปูเพิ่นนิมิตให้ขึ้นเห็นตัวคันเพิ่นสิ
ลูกหลานมาแต่ไกลเนาะ
บ่ให้คาถาเอาน้ำปูเพิ่นสิบอกพระจำเช่นนึง
นั่นเห็นเป็นเลขหกอยู่ตรงไหนลูก
เบิ่งอยู่ตัวคู่ด้วยล่ะ
หาคู่ใส่หาคู่ใส่อีหละ
เบิ่งไม่อีกตัวคู่อยู่ไสตัวคู่คู่เลขหกอยู่ไส
ว้ายหนูน้อยเห็นเป็นเลข6แล้วเด้อนี่ครับ
หาอีกละหาอีกตัวนึงมันซื้อบ่ได้ได้เลข6
อีหลาเห็น6แล้วว่าซั่น อีหลาเห็นหยังอีกน้อบ้านซ่องมึงอีกดูแม่ลูกซ่องอีกดู
ไป
ซ่องให้มันเห็นสองตัวลูก
มันเห็นสองตัว จับแขนอีหลาไว้นำ
เห็นหยัง
เห็นหยังลูก
เห็น6แล้วเห็นหยังอีก
แก้มเห็น6 เห็นหยัง
บ่เห็นแต่6บ่ลูกตัวใหญ่บ่6ฮะ เห็น6ตัวใหญ่บ่นะหาเบิ่งน้ำนั่นก็ได้นั่นหาน้ำหนักกันก็ได้ตัวเลข หาพญานาคด้วยล่ะหาเพิ่มด้วยเห็น6แล้ว
แต่ชิ้นแม่ท่านมันเลยอยากมาเห็นหมอเพิ่นเฮ็ด
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมหนูน้อยบอกว่าเห็น6อยู่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าท่านเห็นเพิ่มอีกครับ อาจจะเห็นเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็บ่จักครับ เห็นแล้วตัวหนึ่งว่าสั่นหนูหน่อยว่า
หาอีกหาอีกมันว่า
หาให้เจอเด้อลูกเด้อ เห็น6 9 3ใส่ซั่นแหละ6 3เท่านั้นเนาะ
เห็นอีกไปลูก
ยังหัวเลยวะ
ว่าท่านเห็นแล้วว่าท่าน